สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิป Random กันนะคะ หัวข้อวันนี้คือใครจะมาช่วยคุณในยามคับขันนะคะ ใครจะมาช่วยคุณในยามคับขัน ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ดูพลังงานตัวตนคุณสิ ตอนนี้คุณมีสภาวะวิกฤตหรือมีความคับขันอะไรไหมเอ่ย แล้วใครจะมาช่วยคุณได้นะ <coughs> 8ไม้เท้า 4ไม้เท้า 3ไม้เท้า ทำไม <laughs> มีแต่เรื่องงานนะ งาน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  แล้วก็งานและครอบครัวเนาะ The Justice แม่หมอมองว่า หลายๆคนเนี่ยกำลัง อยู่ในสภาวะที่ คุณน่าจะมีธุรกิจที่เป็นกงสีไหมคะ หรือว่าทำธุรกิจแบบครอบครัว หรือว่ามีการมีเรื่องของมรดกทรัพย์สินอยู่หรือเปล่า มันเป็นปัญหาอยู่นะคะ มันเป็นปัญหาอยู่ มันเหมือนกับถ้าเป็นมรดกทรัพย์สินน่ะ แม่หมอมองว่า แปลนบ้านอะ แปลนที่เนี่ย มันอาจจะแบ่งกันไม่ลงตัว หรือแบ่งกันมีคนนึงที่สวย คนนึงที่ไม่สวย หรืออีกคนนึงที่ตาบอดแล้วไปขอที่ ขอทางเพิ่ม เครือญาติไม่ให้เพิ่ม มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นไหมคะ มันเหมือนกับ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ที่จะถ้ากรณีที่เป็นข้อพิพาทระหว่างเรื่องของอสังหาเนาะ เรื่องของมรดกทรัพย์สินเนี่ย เขาบอกว่ามันก็คงต้องใช้ทางกฎหมายอะค่ะ คือมันเหมือนจะคุยกันไม่เข้าใจอะ คุยกันไม่เข้าใจนะ ถ้าเกิดเป็นมรดกทรัพย์สินก็ต้องให้มีทนายอะไรเนี่ยเข้ามาช่วยดู ช่วยไกล่เกลี่ยตรงนี้มากกว่านะ ถ้าคุณเป็นอะไรนะ ผู้ดูแลมรดกทรัพย์สินน่ะ อันนี้ก็อาจจะต้องมีการนัดไกล่เกลี่ยคุยกัน และอาจจะต้องมีพยานหรือมีทนายในการเข้ามาช่วยคุยนะคะ ในการที่จะแบ่งมรดกหรือจัดการหรือเป็นผู้จัดการมรดกตรงเนี้ย เพราะถ้าคุณเข้าไปจัดการเองเนี่ยแม่หมอว่ามันอาจจะไม่จบก็ได้ ดูมันจะยืดเยื้อมานานอยู่พอสมควรนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้ทางกฎหมายให้มีทนายเข้ามาช่วยจะดีกว่า เนาะใครที่ มีประเด็นในเรื่องของการงานกิจการงานหรือกิจการครอบครัวเป็นลักษณะกงสีหรืองานมันแบบ เป็นธุรกิจที่ทำร่วมกันมาตลอดมาร่วมกันตลอดนานแล้วเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ที่ทำกันมาตลอดแล้วสภาวะตอนนี้มันอยู่ในสภาวะที่ นิ่ง เงียบมันไม่รู้จะไปต่อยังไงเนี่ย จริงๆธุรกิจครอบครัวเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่ามันไปต่อไม่ได้จริงๆหรือคุณเป็นผู้แบกรับ อะไรอะค่าใช้จ่ายในครอบครัวอย่างหนักหน่วงอยู่ ทั้งที่งานมันก็เป็นงานของครอบครัวใช่ไหม ตามหน้าไพ่ก็บอกว่าคุณก็ลองแบบว่า แบ่งงานให้ชัดเจนหรือไม่ก็ขายทรัพย์สินแล้วก็แบ่ง เงินออกไปแล้วก็ต่างคนต่างไปทำในธุรกิจ แต่ละธุรกิจที่เชี่ยวชาญจะดีกว่าบางครั้งการที่รวมญาติใหญ่ๆเนี่ยแต่ละคนอาจจะมีความเชี่ยวชาญงานไม่เหมือนกันแล้วอาจจะเกิด ประเด็นปัญหาว่า คนนึงทำมากคนนึงทำน้อยแล้วเงินทองเนี่ยมันไม่เสมอกันมันไม่เท่ากันมันก็เป็นปัญหาได้ถูกป่ะหรืออาจจะแบบเครือญาติพี่น้อง มาทำงานด้วยกันแต่ว่า พี่เป็นลักษณะหนึ่งน้องเป็นลักษณะหนึ่งแล้วมันมีการเกิดความเอาเปรียบหรือเสียเปรียบกันอยู่หรือแบบอีกคนนึงทำงานแบบเอาแต่ใจตัวเองอีกคนนึงทำงานแทบตายแล้วแบกรับหนี้สินอยู่คนเดียวอีกคนนึงก็เอาแต่ได้อย่างเงี้ย ซึ่งแม่หมอมองว่าตรงนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคุณอาจจะต้องถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะเขาก็แนะนำว่าลองจัดการแบ่งไปเลยอะแบ่งธุรกิจไปให้เบ็ดเสร็จอะค่ะใครทำส่วนไหนก็ส่วนนั้นหรือไม่งั้นก็แนะนำว่าคุณน่าจะ ขยับขยายออกมาเป็นธุรกิจส่วนตัวของคุณเองอะค่ะไม่ต้องไปรวมไม่ต้องไปร่วมไม่ต้องไปจอยแล้วอะถ้ามันมีที่ดินอะไรที่มันถือครองร่วมกันอยู่หรือซื้อร่วมกันก่อนหน้านั้นอะก็ขายอะขายแล้วก็แบ่งออกมาให้ชัดเจนแล้วก็ไปลงทุนแต่ก่อนที่คุณจะแยกอิสระออกมาอย่างชัดเจนเนี่ยเขาบอกว่าคุณจะต้อง มีสัญญาทางกฎหมายให้เรียบร้อยนะคะว่าหนี้สินก่อนหน้านั้นน่ะ ใครลงทุนยังไงต้องชดใช้อะไรเท่าไหร่ใครต้องแบกรับเท่าไหร่แล้วคุณค่อยแยกอิสระออกมาต่างหากนะ อันนี้เป็นเรื่องของมรดกเรื่องของกิจการเรื่องของเงินทองเนาะเพราะมองว่ามันน่าจะเห็นว่าธุรกิจที่เคยทำร่วมกันอ่ะมันถึงจุดต่ำน่ะ จุดที่มันมีปัญหาแล้วมันไปต่อไม่ได้ ครั้งถ้าคุณอยากจะแยกอิสระออกมาจากเครือญาติและครอบครัวของคุณเองอ่ะก็ใช้กฎหมายให้มันชัดเจนนะคะ จะดีกว่า เนาะ หลายๆคนน่ะ ทำงานแบกเลี้ยงครอบครัวคนเดียวอย่างหนักหน่วงอ่ะก็บอกว่าเฮ้ย เราจะต้องแบบว่าเป็นผู้ เป็นผู้ยังไงอะเป็นผู้ที่ไม่อ่อนแอจนเกินไปอะบางครั้งถ้าคุณอ่อนแอแล้วโดนเครือญาติหรือครอบครัวของคุณเองอะเป็นผู้กดทับคุณอยู่นะ ก็เพราะคุณแสดงความอ่อนแอจริงๆคุณอาจจะไม่ได้อ่อนแอนะแต่คุณใจดีเกินไปความใจดีเกินไปของคุณมันทำให้เขามองว่าคุณเป็นผู้อ่อนแอแล้วพยายามที่จะกดทับคุณเอาไว้นะคะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องลุกขึ้นมาแสดงจุดยืนของตัวเองแสดงความเข้มแข็งแล้วก็แยกตัวอิสระไปทำงานอะไรที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณนะเป็นความสามารถของคุณเองอันนั้นจะดีกว่าเนาะ หน้าไพ่แนะนำมาแบบนี้นะThe World Hangman หน้าไพ่เหมือนจะดีเนาะแต่มาปิดท้ายมาแบบเอ้ยมันไม่ใช่ละมันไม่ดีThe World Hangman มีอะไรเอ่ย Knight of Wands หลายๆคนมีความรู้สึกว่ากิจการของคุณอ่ะมันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะอยากจะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงเนาะไม่รู้จะไปยังไงเขาบอกว่า เพื่อนฝูงก็ดีนะคะเพื่อนฝูงให้หาคนช่วยถ้าคุณคิดจะไปต่างถิ่นต่างแดนไปทำงานที่ต่างประเทศคุณจะต้องหาคนช่วยนะคะถ้าคุณไปสมัครเองเนี่ยแม่หมอมองว่าน่าจะยากที่คุณจะได้ไปแต่ถ้าคุณมีคนช่วยเมื่อไหร่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะได้เดินทาง จะหาคนช่วยก็ต้องดูดีๆนะว่าคนช่วยคนที่ช่วยหรือบริษัทที่ช่วยเนี่ย สุจริตหรือเปล่าเป็นพวกมิจฉาชีพหรือเปล่าด้วยนะ ถ้าคุณกำลังทำเรื่องของอสังหาพวกนายหน้าขายที่ดินร่วมกับเพื่อน ร่วมกับใครก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ในสภาวะที่แม่หมอบอกว่าแฮงแมน มันอึดอัดใจต่อกันน่ะ มันเหมือนกับ คุณน่าจะอยู่ในสภาวะที่รู้สึกว่าอึดอัดรู้สึกว่าอยากจะดีดตัวออกมาแต่การดีดตัวออกมาของคุณมันก็รู้สึกว่า อึดอัดอัดใจไหมกลัวว่าจะมีปัญหากระทบอะไรกับเขาหรือเปล่าใช่ไหมคะเพราะอาจจะเป็นเพื่อน กันก็ได้หรือเป็นเครือญาติกันอยู่แต่เขาบอกว่า เอ้ยถ้ามันรู้สึกอึดอัดขนาดนั้นก็ออกมาเถอะบางครั้งเขาบอกว่าคำพูดของคุณที่คุณพูดไปเนี่ยมันอาจจะสร้างความอึดอัดใจให้กับหุ้นส่วนของคุณอยู่นะคะ หรือเครือญาติของคุณอยู่ด้วยคำพูดที่คุณพูดออกไปนะคะเขาก็บอกว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้จริงๆอ่ะต้องเปิดอกคุยกันนะคะเปิดอกคุยกันให้เคลียร์ก่อนที่ปัญหามันจะบานปลายเนาะ หลายๆคนติดขัดในเรื่องของเงินทองเป็นหนี้เป็นสินนะเจ้าหนี้ตามแงงๆๆทุกวันอยู่เนี่ย คุณกำลังรอคอยที่จะได้ขายอสังหาหลายๆคนอาจจะถูกยึดอสังหาไปแล้วก็ได้ แต่หลายๆคนน่ะอาจจะ รอขายอสังหาถ้าขายอสังหาชิ้นนี้เมื่อไหร่เนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากเรื่องของเงินทองถูกไหม เขาก็บอกว่า ถ้าคุณจะขายอสังหาด้วยแม่หมอมองว่ามูลค่า ตึกหรือบ้านที่คุณจะขายมันคงไม่ได้ราคาถูกๆอ่ะ มันคงเป็นราคาสูงอยู่พอสมควรคุณสามารถที่จะแบ่งแปลงอะซอยย่อยออกมาแบ่งเป็นซอยแปลงเล็กแปลงน้อยขายอาจจะทำให้ขายคล่องขึ้น หรือไม่ก็ ถ้าไม่ซอยย่อยเนี่ยคุณก็ต้องหาคนช่วยอะค่ะ หาทนายไม่ใช่ทนายหาในหน้าอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาช่วยนะคะเข้ามาช่วยในเรื่องของการขายทรัพย์สินจึงจะขายได้เขาบอกว่าเวลาการขายคุณจะต้องมีถูกหักเปอร์เซ็นต์ออกไปด้วยอะค่ะคุณจึงจะขายได้แล้วก็อาจจะลดราคาลงมาหน่อยนึงอะค่ะ ลดราคาลงมาหน่อยด้วยเศรษฐกิจมันไม่ดีอะเนาะการที่คุณจะมาขายทรัพย์สินราคาแพงๆในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้แม่หมอบอกว่ามันไปยากยากนะคุณอาจจะต้องซอยแปลงเล็กแปลงน้อยแต่ที่สุดแล้วแม่หมอว่าคุณน่าจะได้ขายนะคะได้ขายแล้วก็ปลดปล่อยพันธนาการเรื่องการเงินการทองของคุณได้นะ โอ้พายุลมแรงมากเลย ต่อดีกว่า ในยามที่คุณคับขันน่ะจะมีใครที่จะมาช่วยคุณได้อีกไหมเนาะก็มองว่าหนึ่งละทนายนะ <laughs> ช่วยคุณได้นะสองก็คืออาจจะเป็นคนรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าคุณต้องการออกเดินทางไปต่างประเทศถ้าคุณต้องการขายอสังหาก็ หานายหน้ามาช่วยนะคะมาช่วยแล้วก็ลดราคาลงหน่อยก็น่าจะดีแล้วก็ประกาศขายทางโลกโซเชียลเยอะๆนะคะอาจจะทำให้คุณดีขึ้นได้ถ้าในเรื่องของกิจการงานเขาบอกว่าถ้าคุณคับขันในเรื่องของรายได้เขาบอกว่าธุรกิจของคุณเนี่ยคุณขาดการประชาสัมพันธ์ในโลกโซเชียลเห็นปะคุณต้องประชาสัมพันธ์ให้มันเยอะกว่านี้แล้วธุรกิจคุณถึงจะหมุนไปได้ถ้าไม่อย่างนั้นธุรกิจคุณจะติดแงก นะประชาสัมพันธ์เข้าโลกโซเชียลเยอะๆเลย เจ็ดดาบโอ้หลายๆคนเจอมิจฉาชีพมาใช่ไหมเจอคนโกงมาถูกไหมคะ แต่ถ้าเจอมิจฉาชีพเจอคนโกงมาถ้าตามหน้าไพ่เหมือนว่าคดีของคุณที่มันยืดเยื้ออยู่หรือคดีที่คุณกำลังวิ่งเต้นหรือร้องเรียนอยู่เนี่ยมีเกณฑ์ที่ที่สุดแล้วคุณจะได้กลับคืนมานะคะแต่ถามว่าได้กลับคืนมาเต็มร้อยไหมแม่หมอว่าคงไม่ได้เต็มร้อยคงไม่ได้เต็มร้อยอาจจะได้มาอย่างน้อยก็สักครึ่งหนึ่งนะคะหรือถ้าคุณไปทวงหนี้เขาเนี่ยก็เขาบอกว่าถ้าทวงเป็นก้อนคุณอาจจะไม่ได้คืนเลย ก็ลองทวงเป็นแบบทยอยจ่ายอะค่ะให้เขาทยอยจ่ายเล็กจ่ายน้อยเดือนละ 2-3 พันก็ยังดีจ่ายมาเถอะอย่างน้อยมันก็ยังไม่หนีไปไหนไงแล้วก็ยังจ่ายคืนถ้าอย่างนั้นอะยังมีเกณฑ์ที่จะได้มานะ แต่ถ้าต้องการแบบกลับคืนมาทั้งก้อนอะอาจจะยังมองว่าค่อนข้างจะยากนะ เขาเรียกว่า ผ่อนหนักเป็นเบานะคะถ้าใครอยู่ในชั้นคดีความอยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์ว่าคดีความอาจ จะมีการยืดออกไปอีกนะคะยืดออกไปอีกถ้าเกิดคุณอยู่ในสภาวะที่คับขันนะในเรื่องของคดี ที่สุดแล้วอาจจะมีการทนายอาจจะช่วยคุณเจรจาไกล่เกลี่ยได้แล้วก็มีการยืดระยะเวลาในการผ่อนคืนได้อีกนะคะ นะ อีกสักหน่อยหนึ่งอ่ะ8เหรียญในเรื่องของเงินเงินทองทองที่สุดแล้วแม่หมอก็ยังมองว่าเอ้ยคุณจะผ่านสภาวะวิกฤตคับขันตรงนี้ได้ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเรื่องของเงินปะเพราะตั้งแต่ดูมามันมีแต่เงินมีแต่อสังหามีแต่ธุรกิจมีแต่เจ้าหนี้มีแต่เรื่องของคดีความในเรื่องของเงินทองแต่ที่สุดแล้วเขาบอกว่าคุณลองขยันทำงานในโลกโซเชียลเข้าสู่โลกโซเชียลเยอะๆเงินคุณจะปังนะเงินคุณจะดี ยิ่งคุณขยันมากเท่าไหร่เงินก็จะยิ่งดีเท่านั้น ในที่นี้เขาก็เตือนคุณนะคะว่าคุณอย่าไว้ใจคนอื่นจนเกินไปนะคะบางทีคนที่คุณไว้ใจอาจจะเป็นคนที่หักหลังคุณเองก็ได้อาจจะเป็นนกสองหัวในบริษัทของคุณในองค์กรของคุณก็แล้วแต่นะแล้วมันทำให้ธุรกิจคุณติดขัดบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่น่าเป็นไปได้หรอกคนนี้ฉันดูแลอุปถัมภ์เขามาตลอดเขาก็ดูจะดีดีแต่คนเราอ่ะมันรู้หน้ามันไม่รู้ใจเนาะ คืออย่างน้อยก็เอ๊ะเอ๊ะสักนิดนึงหรือถ้ามีคนเตือนอะไรเนี่ยก็ลองหันกลับมาอีกมุมมองหนึ่งอะค่ะแล้วค่อยๆพิจารณาดูนะเพราะบางครั้งทำสิ่งที่ถ้าการที่คุณมีคนไม่ซื่อสัตย์อยู่ในองค์กรของคุณอยู่เนี่ยหรือคนในองค์กรคุณลักเล็กขโมยน้อยเงินทองของคุณคนในองค์กรเป็นคนคาบข่าวบริษัทคุณกิจการของคุณไปให้คนอื่นแล้วทำให้คุณเสียผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะอันเนี้ย ถ้าลูกน้อง ขโมยเงินตอดเล็กตอดน้อยอ่ะ เฮ้ยบางคนตอดเล็กตอดน้อยซื้อบ้านได้เป็นหลังนี่มันตอดไม่ได้ตอดวันเดียวมันตอดทุกวันกี่ปีละนับไปสิเงินเยอะนะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคุณก็ควรที่จะเอาลูกจ้างเนี่ยออก ถ้าลูกจ้างของคุณไม่ซื่อสัตย์กับคุณ ไม่ว่าคุณจะเคยรักและดีกับเขามานักขนาดไหนอาจจะโอ้โหเปรียบเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยรักดูแลกันมาตลอดแต่ถ้าวันหนึ่งคุณรู้ว่าเขาเป็นนกสองหัวเขาไม่ดีกับคุณเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณเอาข้อมูลคุณไปอยู่ที่อื่น คุณก็ต้อง ตัดเนื้อร้ายทิ้งเข้าใจเนาะแล้วเงินทองคุณจึงจะเข้า ธุรกิจเนี้ยแม่หมอมองว่า ในช่วงเนี้ยถ้าคุณขยันทำงานถ้าคุณตัดไอ้สิ่งที่ไม่ดีออกนะตัดไอ้คนไม่ดีออกจากองค์กรคุณออกจากชีวิตคุณไปแล้วเนี่ยธุรกิจที่คุณทำหรือกำลังเริ่มทำอยู่มันจะไปได้ดีนะคะเงินจะเข้าปังเร็วมากเลย King of Cup คุณน่ะเป็นคนที่ใจดีใจดีจนบางครั้ง ใจดีเกินแล้วนำความทุกข์มาให้กับตัวเองเขาบอกว่าให้คุณหันมามองใส่ใจตัวเองบ้างอย่าใส่ใจแต่เรื่องคนอื่นจนลืมใส่ใจเรื่องของตัวเองไปนะเนาะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาดูจะมีอำนาจนะคะจะเป็นเจ้านายเก่าหัวหน้าเก่าหรือว่าใครเก่าๆก็ได้เขาอาจจะมีหนทางที่จะช่วยคุณนะช่วยคุณแก้ไขปัญหาในเรื่องราวต่างๆได้ แต่ยืนหนึ่งแม่หมอว่าทนายน่าจะช่วยคุณได้แต่ทนายคุณก็ต้องดูด้วยนะว่าทนายเนี่ยซื่อสัตย์หรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้หาทนายที่ ที่มีจรรยาบรรณแล้วซื่อสัตย์มันก็ค่อนข้างจะไม่ได้หาได้ง่ายๆเนาะ แต่ถ้าตามหน้าไพ่คุณน่าจะได้เจอคนที่ดีที่จะช่วยคุณได้ให้คุณปลดพันธนาการได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมรดกเรื่องของการงานและการเงินได้เนาะ ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพแม่หมอมองว่ามันเป็นเกี่ยวกับพวกเรื้อรังอ่ะพวกต่อมต่างๆในร่างกายที่มันสั่งสมมานานแล้วไหมไม่รู้ว่าคุณไปรับอะไรมาเยอะแยะนะแล้วมันสั่งสมในร่างกายบางคนอาจจะโดนคุณไสยมนต์ดำมาก็ได้บางคนอาจจะโดนจากวัคซีนมาถ้าวัคซีนก็ล้างจืดนะกินเข้าไปมันก็จะช่วยคุณได้แต่ไม่ได้กินทุกวันนะกินอาทิตย์เว้นอาทิตย์1เม็ดก่อนนอนนะกินถึง 1-2 เดือนก็พอนะเพราะพวกนี้กินทุกวันกินระยะยาวไม่ได้มันจะไปสั่งสมในไตเนาะ สุขภาพของคุณแม่หมอมองว่าคุณจะได้ไปเจอคนที่เขาจะแนะนำอยู่ยาหรือสถานที่รักษาใหม่ๆนะคะให้กับคุณได้ให้คุณมีสุขภาพที่กลับมาฟื้นตัวนะกลับมาแข็งแรงขึ้นได้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ว่าคุณที่สุดแล้วจะเคลียร์เรื่องอสังหาจะได้ปลดหนี้แล้วธุรกิจของคุณที่คุณขยายหรือแยกตัวทำกิจการใหม่ของคุณเองอ่ะคุณจะไปได้ดีแต่เพิ่มในโลกโซเชียลเยอะๆนะคะโอเคเนาะก็อ่ะ เป็นกำลังใจกันและกันตามนี้นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ